คำมันคมวันคริสต์มาส คริสต์มาสปีนี้ไม่ต้องไปขออะไรมากนะ เพราะว่าซานต้าก็พาเขากลับมาไม่ได้หรอก
กลับมาได้บ่หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า
ทำไมวะซานต้ามาเดินหลงป่าอยู่ไอ้สัตว์ ไม่ต้องถึงคริสต์มาสแค่บอกคิดถึงอ่ะก็ไปหาแล้วฮะ ไหนมึงจะไปหาเขาเนี่ยขอดูรูปโปรไฟล์ก่อน เออไปไกลๆก่อนมึงอ่ะคริสต์มาสอ่ะไม่อยากเจอกวางเรนเดียร์อยากเจอกวางเหลียวหลัง อะไรคือกวางเหลียวหลังมันเป็นกวางสายพันธุ์ของประเทศอะไรวะอะไรคือกวางเหลียวหลังวะ อะไรวะอะไรวะกวางเหลียวหลังใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับอยากเป็นกวางเรนเดียร์เพราะจะได้ไปคอเคลียร์กับซานต้าฮะนี่ มึงก็โดนซานต้าขึ้นขี่หรอก เธอไม่เหมาะกับต้นคริสต์มาสเธอเหมาะกับต้นงิ้วมากกว่า <laughs> ซ้อมปีนต้นงิ้วไว้ก่อนก็ดีนะฮะเวลามึงตกนรกไปมึงจะได้ไม่ตื่นเต้น อยากให้เธอเป็นซาน